รวมสะพานบ้านม่วง มุ่งหน้าไปที่บ้านท่าแฮเข้าสู่เขตอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับ ไปเบิ่งเขื่อนวังยางจะเข้า ฝั่งด้านนี้ก็เข้าสู่เขตจังหวัดกาฬสินธุ์ ถนนเส้นนี้ก็สร้างอยู่บนพนังกั้นน้ำลำซีฝั่งอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ลำน้ำซีอยู่ฝั่งขวามือครับเริ่มเอ่อขึ้นมาหลายแล้ว ตอกเสาเข็มเสริมพนังบริเวณบ้านโนนแดงครับพี่น้อง บริเวณวัดบ้านโนนแดงก็เอ่อขึ้นมาหลาย ดันถึงพนังแล้วนี่ สามปีที่ผ่านมาหมองนี้ขาดครับตอนนี้เสริม หนาแน่นแล้ว น้ำก็เอ่อขึ้นมาอีก มันจะไปขาดหมองไม้พุ่นล่ะมันสิขาด ฮอดแล้วครับหม้องนี้คือหน้าเขื่อนวังยาง บ้านสะดำศรี และบ้านวังยาง
ตกปลาได้ด้วยครับ
ฮอดแล้วเขื่อนระบายน้ำวังยางครับ พระผู้เฒ่าพามาเบิ่งระดับน้ำอยู่เขื่อนระบายน้ำวังยาง ตรงนี้คืออาคารควบคุมประตูน้ำ มีทั้งหมดเจ็ดบานนะครับแต่ละบานเปิดเต็มที่เลย ไหลบักแห้งเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ป้ายประกาศเพิ่นขึ้นธงเหลืองครับ อยู่ในสถานการณ์เฝ้าระวัง อันสีแดงก็สู่สถานการณ์วิกฤต สูงสุดเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมันเฮ็ดป้ายไว้ นี่เป็นบริเวณท้ายเขื่อนครับ พี่น้องเขาก็มาหากินนะมาตักปลา
ปลาแปลก
ปลาแป๊บติ
แม่นครับ
เป็นอาชีพหนึ่งของพี่น้องเขานี่ ได้หลายไปในคุ
บ่จ้ะ เขาก็มา
พอกันมาบริเวณนาเขื่อนก็มีเดิน อันเพื่อนในกลางเต็นท์แคมปิ้งนี่ก็สิเหมาะสมอยู่ครับบางนี้ บรรยากาศดีเลย สถานการณ์น้ำอยู่เขื่อนระบายน้ำวังยางตอนนี้มันขึ้นธงเหลืองครับพี่น้องอยู่ในสถานการณ์เฝ้าระวังบ่มีฝนเติมลงมา อยู่ในสภาวะนี้ก็ถือว่าปลอดภัย แต่ว่าหันฝนเติมลงมาทางจังหวัดชัยภูมิขอนแก่น น้ำก็สิหนุนมาก็ขอภาวนาว่าอย่าให้ท่วมครับพี่น้องบ้านเฮาแถวนี้นะครับได้รับความเดือดร้อนมาแล้วเพราะฉะนั้น เฝ้าระวังกันต่อไปเอาผู้เฒ่าสิพาไปเบิ่งอีหยังมองใดอีกติดตามเบิ่งคลิปต่อไปด้วยครับพี่น้องพ้อกันไหมครับ